ญาติโยมมาวัดหงส์วันหนึ่งนี่ก็ เรียกได้ว่าเยอะมากแล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้บูชา ถ้าวันนี้ไม่ได้มาก็เขาอาจจะเสียใจ นอนไม่หลับก็ได้ ไปดีมาดี อย่าลืมโชคดีนะ โชคดีในโอกาสปีใหม่ ร่ำรวยแข็งแรง ปีมังกรทอง จะได้ มีความสุข ให้เงินไหลนองทองไหลมาเงินเป็นกองทองเป็นตันนะชาลีติ ท่านบอกว่าบุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพลับดับล่วงไป บุญส่งให้ถึงแดนสุขาวดี เรียนเชิญนะโยมผ้ายันเจ้าสัวทรัพย์เงินล้าน ถือว่าในรอบสิบปีโยม บูชาไฟนี่ได้ทำบุญถวายภัตตาหารพระสงฆ์สามเณรด้วย ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะ มานะโยมนะทุกท่านทุกคนในโอกาส มาเยือนวัดหงส์ บางท่านบางคนอาจจะมาเป็นครั้งแรกก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ ในโอกาสตรุษจีนมหากุศลดลบันดาลความร่ำรวย ท่านบอกว่าทำบุญถูกการทะยานถึงฟ้าทำบุญถูกเวลาฟ้าเป็นพยานญาติโยมทุกท่าน ใครจะดีใครจะดังใครจะเด่นใครจะเก่งนี่เราเราไม่สนแต่ว่าเราต้องมีบุญ มีบุญนี่ไปไหนก็ไม่อดตายเพราะว่าบุญช่วยบุญชู บุญแต่ง บุญเป็นกรรมกรรมเป็นกรรมเป็นบุญกรรมคือการกระทำ ทำดีเรียกว่าบุญทำชั่วเรียกว่าบาปนะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุ กับทุกท่านทุกคนเลยนะ